โอ้ยลูกละใช่ลูกใช่ โอ้ย ใช่ลูกสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆอืม มื้อเช้านี่ไอแห้งกว่านี้พี่น้องเนาะไอกะ หายใจน้ำจนสิบ่ทันพี่น้องเนาะแบบตกใจแห้ง ไอ จนหน้าดำหน้าแดงจนตดแตกตดแตนเนาะมื้อเช้านี้ไห้คนน้อยกับพี่น้องเอ้ยลำบากเนาะ เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเนาะ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกัน อ่าอยู่เฮือนพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ทางสาวมุกดาก็เปิดคลิปอัปเดตอาการของน้องอาลิสเนาะ ที่ว่าพาน้องเพิ่นไปหาหมอหรือว่าเพิ่นติดเชื้อไปเมื่อวานนี้คือเชื้อ อาร์ เอส วี เนาะก็คือพบในไทยตอนนี้ก็คือหลายเลยพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่ลาวแต่ไทยเนาะหลายเลยเนาะอีหลาเนาะแม่นบ่หลายเนาะอืม โอ้ย
อืม
กินยาพี่น้องเนาะ
ต้องไปไปบ่
ผู้ทางบ่าวทาเพิ่นมาแต่ทางไหนสบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดีเด้อ
แต่งตัวไปไส
กำลังมาสิไป ถ่ายคลิป
โอ้
ขับบาวคำไพ่เพิ่นเพิ่นชวน ไปแถวใกล้ๆนี่แหละแถวซิโร่นี่แหละ
อืม เลย
โอ้ได้มีคลิปลง
ทางสาวมุกดาคือสีสละเลยพี่น้องเนาะพุ่นแหละประมาณ
โน่หรือว่าพาเมืองลูกเพิ่นแหละ
ลูกเศร้าเนาะ
สมุกจังสิได้ไปนำ
คุ้มใจพี่น้องเอ้ยโอ้
ทาง อ้าย
มื้อเช้านี้ไห้ทั้งไอเนาะทั้งไอทั้งไห้
ไปกินน้ำก่อนปะ
ตอนนี้ก็คือให้กินยาช่วงเช้า <laughs> ก็คือไข้แน่แล้วแล้วก็นอนหากระตื่นพี่น้องเนาะลุกมางองแมงขึ้นมาเล่นเนาะ อ่าหลักๆนี่คือจะเป็นไอเนาะพี่น้องเนาะอ่าภายมีลูกหลานหรือว่าเป็นเป็นไอเบื้องต้นนี่อย่าสะล่าใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อันตรายพี่น้องเลยเนาะว่าเด็กน้อยยังปากบ่เป็นเนาะบ่บ่ได้ เวลาเจ็บเป็นหยังเราก็มีแต่คอยเบิ่งอาการเนาะคันพ่อแม่บ่ใส่ใจนี่แฮ่งแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่างกับก็คือตอนนี้ก็คือช่วงบรรยากาศมันลมเนาะแล้วก็เด็กน้อย ก็ จะจับไปข่อยแน่ซะ อืมเอานั่งลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวพาเพิ่นลิ้นก่อนแล้วก็ บ่กล้าออกไปอ่าอยู่เถียงนาตู้เมเนาะเพราะว่าหนึ่งมาก็คือบรรยากาศมันลมแห้งพี่น้องเอ้ย เริ่มมีน้ำมูกแล้วเนาะ เอาละอ่ะน้องตัวนี้นี่นี่นี่นะลิ้น นี่ก็ ฝึกนางให้นางตั้งแต่ห้าเดือนกว่าเนาะตอนนี้ก็คือเริ่ม <laughs> ไข้แน่แล้วพี่น้องเอ้ยยังประคับประคองตัวเองได้แน่เนาะก็ยังบ่ทันมัดใส่ลูกใส่ใส่หือใส่ ใส่ เมื่อคืนนี้ก็ นอนก็บ่ได้อันเปิดแอร์เนาะพัดลมนี่ต้องบ่ได้เลยพี่น้องเนาะเปิดบ่ได้ที่แรกก็เปิดแอร์สามสิบ ปรากฏว่าคนน้อยเพิ่นนอนบ่ได้ทั้งคืนเลย อ่านอนบ่ได้เลยเพราะว่า เป็นไอพี่น้อยเนาะจนท่าได้ปิดแอร์เปิดก็บ่ได้โดนปานใดเนาะบ่พอฮอดชั่วโมงซ้ำเมื่อคืนนี้นะ พอเพิ่นไอแล้วก็เลยเซาแล้วก็ปิดก็ปิดเบิดทุกอย่างพัดลมปิดแอร์ก็ปิดเบิดเลยเนาะ ไอพี่น้องเอ้ยเนาะไอ ไอแตก คันผู้ใหญ่เฮาเป็นแท้ๆก็ยังโอ้ยังลำบากเนาะพี่น้องเนาะส่วนแต่ว่าน้อยๆส่ำนี้บ่จักอีโหน่อีเหน่หยังให้ บัดให้มาปานใดก็โอ้หัวใจจน ตกพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะย้านย้านลูกเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็เข้าไปเบิ่งตามที่อันเขาเจ้าเอาลงใน TikTok บ่ในโซเชียลเนาะ โอ้ยมีแต่เด็กอ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้บางคนยัง สองสาม เดือนก็ติดเนาะ เจ็ดแปด เดือนปีหนึ่งปีปลายเนาะไปโรงร่ำโรงเรียนหั้นนะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็เบิ่งแยงดูแลลูกหลานให้ดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นไอนี่อันตรายพี่น้องเนาะย้านลงปอดและปอดบวมพี่น้องเอ้ย นี่ก็ย้านอยู่พี่น้องเอ้ยไอซับใช่ลูกใช่ อ้าน้ำลายเหยเด้น้องน้อยฮะนี่ ใช่ลูกนี่เพเนี่ย น้ำลายเหยเด้ จะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจริงจะจริงจริงใช่ลูก น่ะเบิ่งปลาลุงดูผู้ ผู้เบิ่งดูปลาลุงผู้ผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะเบิ่งดูปลาลุงผู้ เบิ่งดูผู้ไผน่ะไผนั่ง อืม ตอนนี้น้องน้องน้อยเฮานี่อลิสนี่หาก็ได้หกเดือน กับสิบมื้อ หาก็ได้หกเดือนกับสิบมื้อเนาะ คนน้อยเท่าใดเนาะบ่กินนมเท่าใดพอมาเป็นไปซี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นแต่กระบะกระเบาะลูกใส่ลูกหึ ว่าหยังอีหล่าไข้แน่แล้วบ่ลูกบ่ยามมื้อเที่ยงกินยาอีกได้อหั่นเด้อ ยาก็เพิ่นวางให้สี่อย่างพี่น้องเนาะมียา อ่าเกี่ยวกับอิหยัง ขับเสมหะเนาะประมาณนั้นแล้วก็ลดไข้แหน่พาราเนาะ แล้วก็ดีอันอิหยัง อันน้ำคอให้เจ็บคอเจ็บหยังพี่น้องแล้วก็กับ อ่ายาแบบเฉพาะเด็กอิหยังเขียนโคโควิดแบบเกี่ยวกับอันนี้แหละแต่ว่าความเป็นจริงก็คือ เป็นโรคนี้หรือว่าโควิดเนาะ โรคตัวนี้จะบ่มียารักษามีแต่ว่ารักษาตามอาการ โอ้ยลูกหล่ะใช่ลูกใช่ โอ้ย ใช่ลูกสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆอืม มื้อเช้านี่ไอแห้งกว่านี้พี่น้องเนาะไอกะ หายใจนำจนสิบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะแบบตกใจแฮง ไอ จนหน้าดำหน้าแดงจนตดแตกตดแตนเนาะมื้อเช้านี้ไห้คนน้อยกับพี่น้องเอ้ยลำบากเนาะเวลาลูกน้อยเป็นน้อยๆนี่ก็ ไอ้จิงโกเบลไอ้จิงโกเบล อันนี้ก็ปกมันอยู่ในเฮือนเนาะก็ใครแน่แต่ว่ามันบังลมได้แน่กันอยู่เถียงนามันโล่งโพดพี่น้องเอ้ย บ่ได้พาไปสองมื้อนี้แล้วอยู่เถียงนาเนาะเพราะมันลมแฮง เพราะช่วงนี้ก็ร้อนหน้าหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เออ สิให้ได้บ่ เป็นหวัดเนาะพี่น้องเป็นโมก ก็หาก็เริ่มเห็นโมกอัน มื้อเช้านี้ โอ้บ่ลูกบ่บ่เห็นมาน้อยเจ้านี่ลูกนี่นี่นี่อ่ะมาน้อยเจ้านี่นี่ อันนี้ โอ้ใช่ลูกใช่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  เอ้ยดิสาเอ้ยให้นางนี่ อ้าวไปจากขี้มูกไปจากอันนี้โอ้ยลูกหลานแม่ โอ้ลูกเบิ่ง อืมใช่ลูกใช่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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อีบาปอดบ่ได้เป็นไปได้ก็อยากเป็นแทนพี่น้องเนาะ บ่จักหยังเลยผู้น้องไอ้นี่ใช่ลูกใช่ใช่ใช่มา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 แม่โอมาซะมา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 โอ้ยฮาโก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 ยโอ้ยไปให้อีหล่าแม่นี่ ใช่ใช่ใช่เบิ่งดูน่ะเบิ่งดูไผซะอ่ะปลดออกมาสมองได้มั้ย อ่ะ พุ่นน่ะนางเอ้ยจังได๋ เฮ้ยโอ้โหเบิ่งดูกล้องนะพุ่นน่ะอ่าพุ่นน่ะหันใส่ป้าใส่ลุงดูลูก เฮ้ย เฮ้ย มีน้ำมูก ใช่ลูกอ้าวบืนหาหมูอู้แล้วอันนี้ผู้ พี่น้องเอ้ย ใช่ใช่ อันนี้ก็คือสิแบบว่าอยู่ได้น้ำพิษยาพี่น้อยเนาะ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาโป้ไห้ แค่ไห้ว่ากับเมื่อคืนนี้ก็ เกือบบ่ได้นอนพี่น้อยเนาะน้องเพิ่นเป็นไอ แต่ว่ายังดีที่ว่า ไข้บ่แห้งเนาะมีแต่สามสิบเจ็ดก็ทางสาวมุกดาก็พยายามวัดไข้ตลอด ใช่ลูกอ้าวว่าสิมัมมัมบ่ซะมัมใส่ปากบ่ซะ ฮะมัมใส่ปากบ่ซะ เปิดประตูก็บ่ได้เปิดกว้างพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งป้าเบิ่งลุงดูผู้ ผู้ฮะฮะขัดใจนิดนึงมันหายเลย ใส่ลูกผู้ผู้น่ะอ้าผู้น่ะไผๆน่ะ ผู้ผู้ไผน่ะผู้ผู้ไผน่ะ แม่นบ่อลิชาบ่ไผน่ะ อืมขี้มูกย้อยแท้ลูก เป็นหวัดเป็นหยังบัดนี้ยามอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะรักษายากไอ้ลูกอ่ะ อ่ะจับเอาลูกจับเอา อ่ะจับเอาอืม นี่ตกแล้วใช่ ใช่ใช่โอ้บ่บ่บ่นี่นี่นี่อ่ะ นี่ อ่ะน้องตัวนี้ตุ๊กตาตัวนี้อ่ะ ใช่ลูก โอ้บ่ลูกบ่บ่บ่ จะอีหลาหายบ่อีหลาหายบ่อีหลาเป็นยังลูก อืม ใช่ลูกใช่อันนี้บ่เอานี่นะบ่เอานี่นะบ่เอาไว้นะ บ่เอาไว้นี่นะหืม บ่เอาไว้นี่นะหืม โอ้ยใช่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  ใช่ใช่ใช่ฮะอีหลาอย่าให้นะไอ้วิ่งกระตุกเนี่ยน่ะน่ะน่ะ อึ๊บนั่นดินะตกน้ำเลยลูก เห็นอย่างได้กับขั้วเอามาให้ดิดบ่เลยพี่น้อง เพิ่นอยากดิดอันนี้เนาะผู้ดิดเด้อผู้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ โอ้ยเหนื่อยพี่น้องเนาะภูมิใจ อุกใจกะว่าสิว่าพังเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าคันคืออาการไอหรือว่า อันนี้ยังบ่ลดนี่ก็ต้องได้ตัดสินใจไปไทยพุ่นแหละพี่น้องเนาะไปมุกดาหาร เพราะว่า เครื่องมือของเพิ่นก็สิทันสมัยแน่เนาะ อยู่บ้านเฮาก็คือเว้าหั้นนะ หายามากินแล้วก็รักษานำบ้านนำเรือนเฮา บ่เอิ้นหาพี่น้อง โอ้ โอ้ยบ่บ่บ่โอ้ย โอ้ หายไปนี่เลยพี่น้องเนาะโอ้อย่าหายแล้วโอ้บ่ลูกบ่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  โอ้บ่ลูกบ่บ่บ่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะ โอ้ยมีน้ำมูกแท้ๆ อืมผมเบิ่งดูจักเลยจักนาทีเลย ใช่เบิ่งเบิ่งบอกพ่อไปบอกพ่อโอ้อลิซาเป็นไออีกแล้วได้ไอขึ้นอีกแล้วว่าสิ ไอนี่คือแบบเป็นช่วงพี่น้องเนาะก็ บางเทื่อนี่ก็ มีสมอยอยู่เนาะ ใครเนี่ยแต่ช่วงกินยาพอพอเริ่มเบิดกินยาก็เอาเลยพี่น้องเลย เริ่มเป็นอีกใส่ลูกใส่ใส่ใส่ ใส่ โอ้ลูกมีน้ำมูกด้วยเฮ้ย นี่สิ
เราจับเอาก็ได้
โอ้ยมีทั้งน้ำมูกทั้งอะไรว้ายมีอย่างนี้บาน อ่ะลูกอ่ะลงไปดิตึงตึงตึง โอ้บ่เด้อลูกเด้อบ่หายเด้ออีหล่าคนเก่งเด้ออ่ะดิกระตุกเนี่ย อ่ะกินน้ำนี่ กิน แล้วก็ให้กินน้ำอุ่นนะ นมกะทางสาวมุกดาก็บ่ได้ให้อายุแต่ก่อนน่ะชงนมสามออน ก็ใส่สามบ่วงเนาะตอนนี้ใส่แต่สองบ่วงเพราะว่า ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็เอาความคิดส่วนตัวเพราะว่าเอาสามบ่วงนี่ย้านแบบมันเข้มข้นโพดแล้วบัดนี้หั้นย้านแบบนมมันหวานมันหยังแหน่ก็ย้านแบบ เพิ่นเป็นไอนะย้านพิษไอพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยลดลดปริมาณลงใช้ลูกเอ้ยจะจริงๆอาจะจริงๆอาจะจริงๆใช่ใช่ ใช่ใช่จะจริงๆเออโอ้ยล่ะคนเก่งเด้อลูกเด้อ เศร้าไวๆเด้อลูกเด้ออันนี้อะเอามากระดิ่งน้อยตัวนี้ อะติ้งติ้งติ้งอะติ้งติ้งติ้งอะติ้งติ้งติ้งเบิ่งแน่เบิ่งแน่ป้าลุงนะพ่ออะติ้งติ้งติ้งอะติ้งติ้งติ้งอีหล่ะเอาบ่อะจับมาลูกจับเอา อืม จับเอา กันไปเถียงหน้ากะ ไปกินข้าวแล้วก็มาพี่น้องเนาะอุ้มไปเล็กน้อยแล้วก็มาบ่กล้าอยู่โดนเพราะมันลมแรง เสียงลมป้ายดีรอพี่น้องเนาะฮ้อนหน้าหนาวเลย ยามหนาวสิเด็กน้อยก็เป็นหวัดเป็นไอ ก็รักษากันนั่นเซา ใช่ บ่บ่นี่มันก็ลิงติ้งน้อยตัวนี้ อ่ะมันก็ลิงติ้งน้องเนี่ย อ่ะ อยู่ที่พี่น้องเลยเนาะจากสิจังใดและจังใดก็มีแต่ว่าฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ นี่ อ่ะ อ่ะโอ้ยอีหล่าอย่าได้กระตุกนะโอ้ยเนาะ ลิ้นไปที่ได้พี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้หันใครเนี่ยจะเพิ่นนั่งได้ นั่งได้แล้วก็ป้าไปแล้วก็หาแนวมาลองไว้เนาะยันแบบเวลาเราเผลอเราหยังเวลาเราไปนู่นไปนี่พอได้แบบคันเพิ่นล้มลงก็พอได้มันถึกเสื่อถึกหมอนเนาะเพราะว่ามันนุ่มแน่ โอ้ใส่ดูอันนี้นี่นี่อ่ะมันกระดิ่งเนี่ยนี่นี่นี่ โอ้ ใช่ลูกเอาบ่เนี่ย เอออ่ะ อ่ะ นี่นี่อ่ะ ดิ้นบ่ได้ทางใจก็ให้พี่น้องเลยเนาะ ใช่ใช่เออตีมันเนาะตีมันเนาะเออ เนี่ยน้องน้องนอนโคลอยู่นะ มีแต่ว่าสาวมุกดาก็พอมีประสบการณ์แล้วก็อยากฝากเด้อพี่น้องเด้อเนาะใครมีลูกมีหลานลูกอ่อนลูกหยังก็ตาม เวลาลูกหลานไอ อ่าบ่ว่าน้อยหรือหลายพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าสะล่าใจ จับอ่าสังเกตเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แต่ว่าถ้าว่ามันถ้ามันหนักเนี่ยจังไปหาหมอและอันตรายพี่น้องเอ้ยใส่ลูกใส่ใส่ น่ะมึงในไผน่ะอู้ยไผน่ะ เบิ่งดูไผน่ะไผน่ะไผน่ะกิ้ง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 ไผไผ ไผน่ะแม่นบ่ลิซ่าน่ะแม่นบ่ บอกป้าบอกลุงแหน่เด้อ ตอนนี้อลิซ่ากะไข้แน่แล้วบ่มีไข้แต่มีแต่ไอว่าสิกับขี้มูกมูกน้อย ไอ้มูกน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มูกน้อย เออแต่นั้นก็ประมาณช่วงเที่ยงก็สิได้กินยาอีกพี่น้องเนาะอยู่ได้นำยาแต่ว่าเรื่องไข้ไข้เนี่ยแต่ว่าไข้บ่ขึ้นแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะกับทางสาวมุกดาก็ อ่า วัดวัดไข้ตลอดเนาะแต่ว่ามีไข้ก็ สูงสุดก็ มีแต่สามสิบเจ็ดเนาะสามสิบเจ็ดนิดๆบ่บ่ถึงขั้นว่าไข้แฮง ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะมากระดิ่งตัวนี้เอาบ่มากระดิ่งเนี่ยอ่ะ อ่ะ เด้อมากระดิ่งเด้อ อ่าผู้บางคนผัดแฮงทางไข้ทางไอเนาะแฮงนะ เลื่อนไปทางใดก็มีแต่ อาร์ เอส วี พี่น้องเอ้ยเมื่อยใจ มีแต่ว่าลูกหลานไผยังบ่ทันเป็นก็เฝ้าระวังเบิ่งแยงให้ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหัวลมมันออกน่ะ ใช่ลูกใช่เฮ้ยอาจจะจิ้มจึงอาจจะจิ้มจึงอีขี้มูกแล้วมีอีมูกแล้ว ขณะผู้ใหญ่ให้ว่าฮู้จักถมจักหยังเนาะพี่น้องจักทางจักหยังออกเด็กน้อยจักแนวใดอยู่ไปแนวนั้นเลย แต่ว่าสังเกตเบิ่งมีน้ำมูกค่ะก็มีมื้อนี้พี่น้องเนาะเมื่อวานนี่มีแต่ไอ ไอก็ไอแห้ง บอกป้าบอกลุงดูลูก บอกป้าบอกลุงดูอลิซ่าไข้แน่แล้วว่าสิบ่มีไข้ว่าสิมีแต่ไอว่าสิเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะบ่เนี่ย ลิ้นไปสิเลยพี่น้องเนาะสามเพิ่นนอน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยใช่นะเอ้ยบอกกับป้ากับลุงบ่นะฮะ บอกกับป้ากับลุงบ่นะ เออบอกป้าบอกลุงเด้ออลิซ่าใครในแล้วเดือแต่ไอว่าสิลูก โอ้ย เฮ้ย อืม อ่ะ โอเคสาพี่น้องเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็สิออกมา อ่าอัปเดตน้องอลิซ่าคร่าวๆแล้วก็ฝากถึงเบิดสุขุสุคนเนาะที่ว่าไผมีลูกหลานยังอ่อนยังอ่ายังน้อยเนาะก็เฝ้าระวังเบิ่งอาการเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าผู้ใดอ่าหรือว่าลูกหลานคนใดกำลังเริ่มไอเริ่มเป็นหวัดเป็นหยังเนาะเพราะว่าตัวนี้อะตามที่น้องอลิซ่าเพิ่นเป็นนี่ก็คือ แรกๆนี่ จะบ่มีไข้พี่น้องเนาะ บ่มีไข้มีแต่ไอมาก่อน ไอมาแล้วก็ซองมาก็คือ โตแบบรู้แล้วว่าร่างกายบ่สบายเนาะเริ่มงอแงแล้วก็สองมา กินนม อยากอ้วกพี่น้องเอ้ย เออ แล้วก็ กับอ่า อ้วกหรือว่านี่คันคือว่าไอไอแห้งนี่ ไข้ขึ้นพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องอลิซ่านี่ ตอนแรกๆนี่คือ ไอ แต่ว่าไข้วัดแต่มีแต่ สามสิบเจ็ดจุดสาม เนาะ ก็ยังบ่ทันถึงขั้นว่าไข้แรง แต่ว่าเรื่องไข้นี่ธรรมดาอยู่แต่ว่า เรื่องไอพี่น้องเนาะไอบัดใดนี่ป๊าคันได้มาแล้วนี่ จนว่าอยู่บ่ได้พู้นแหละบ่ว่าแต่เด็กน้อยเนาะคันผู้ใหญ่เราเป็นแท้ๆเราก็ยังโอ้ย จนหน้าแดงหน้าอิดเนาะเพิ่นแต่เด็กน้อยปากบ่เป็นอะเนาะอะแยะจั่งซี้เนาะโอ้ ลาลิ้นลูกอ่ะจากไหนก็มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ใส่ลูกอ่ะลาลาป้าลาลุงลูกบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบายป้าลุงลูกบายป้าลุงนะลาไปก่อนเด้อขอบคุณขอบใจป้าลุงที่เข้ามาติดตามรับชม